ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ใกล้จะครบ หนึ่งแสน ซับแล้ว ขาดอีก เก้าหมื่นเก้าพัน กว่าเท่านั้นก็จะครบ หนึ่งแสน ซับแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ติดตามสอบถามเกี่ยวกับงานได้ตลอดนะครับ ถามจนกว่าจะพอใจ ไม่ทำไม่ว่ากันนะครับ ต้องการที่จะให้ อ่า เป็นที่ปรึกษา เป็น เป็นการให้แนวทางนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำกับผมนะ ทำกับช่างที่อยู่ใกล้ๆเพื่อนๆได้เลย ผมแค่จะทำคลิป แล้วก็เป็นที่ปรึกษาได้ หรือถ้าไม่มีใครก็ติดต่อมาทาง ไลน์ นะครับ ก็ถามได้ หรือต้องการจะทำงานก็มีความเป็นไปได้นะครับ ก็ ก็เป็นลูกค้ากันได้นะครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็นงานสร้อยข้อมือนะครับ เป็นงานเลสข้อมือ เป็นเงินนะครับ เป็นเงิน น้ำหนักก็โอ้โหหลายกรัมอยู่ อันนี้เป็นงานเฉพาะกิจนะครับ เป็นงานของน้อง เอ่อ คือมันแตกต่างจากงานกรอบพระเนาะก็เลยไม่มีโอกาสได้ขึ้นสักที ตอนนี้น้องเขาก็ตามนะครับ ตามงานก็เลยตัดใจครับ หยุดงานอื่นแล้วมาทำงานเลสเลยนะครับ เป็นเงินนะครับ เป็นเงิน ใช้เงินเม็ดทำนะครับ ก็อ้างอิงจากการซื้อขายจากร้านเงินเม็ด ก็เขาบอกว่าเป็นเงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ เป็นเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาเป็นว่าโดยประมาณแล้วนะกันนะครับ เปอร์เซ็นต์สูงนะครับ เป็นตัวล็อกสปริง แน่น ต้องทำให้แน่นไว้ก่อนนะครับ งานพวกนี้ แล้วเดี๋ยวใช้ไปก็จะ เดี๋ยวก็จะคล่องขึ้นนะครับแต่ก็คือเบื้องต้นต้องทำให้แน่นไว้ก่อน ใช้ไม่ ใช้ไม่นานนะครับ เดี๋ยวก็คล่อง ตัวกล่องสปริงก็ทำให้แบบหนาเลย เพราะว่าตัวสร้อยตัวเลสหนาไง ก็เลยทำให้หนานะครับ จะได้ใช้ทนทาน ตัวลิ้น ตัวลิ้นตรงนี้เป็น อ่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เพื่อเพื่อให้มีความแข็งไงเพื่อให้มีความแข็งนะครับ จะได้มีความเป็นสปริงนะครับ เด้งๆ ก็ประมาณนี้ ปกติแล้วงานประเภทนี้ไม่ค่อยได้ทำนะครับ ก็พอทำได้ นะครับ ตัวล็อก อ่า ใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเส้นนี้แต่งเป็นเหลี่ยมนะครับ คือแต่งแต่งหน้าแบนแล้วก็แต่งเหลี่ยมด้านข้าง มีแต่งเป็นเหลี่ยมนิดนึงนะครับ ตัวตัวเงินเป็นเงินแท้เปอร์เซ็นต์สูงเนี่ยเวลาใส่ก็จะเป็นรอยได้ง่ายนะครับ แรกๆก็จะเงาแบบนี้นะครับ แรกๆก็จะมีความเงาแบบนี้ใส่ไปสักระยะนึงก็เดี๋ยวจะมีริ้วรอยเกิดขึ้นได้มากมายเลย แต่ว่าดีดีก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์สูงไง คือเราเราซื้อเงินเราก็อยากได้เงินใช่ไหมล่ะ ก็เป็นเปอร์เซ็นต์สูง แต่ก็มีความ เนื้ออ่อนบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ก็เป็นปกติของเงินแท้นะครับ คือเนื้อเขาจะอ่อนแล้วก็ เป็นริ้วรอยได้ง่าย เป็นรอยขนมงขนแมวอะไรได้ง่ายนะครับเนี่ย แต่การทำความสะอาดก็ง่ายๆนะครับ ก็เช็ดใช้น้ำยาทำความสะอาดโลหะ ทั่วไปก็ทำได้นะครับ เป็น บัสโซ เป็นวีนอน หรือจะเป็นน้ำยาเป็นลักษณะเป็นน้ำยาล้างเครื่องเงินที่มีขายเป็นสำเร็จนั่นก็ใช้ได้นะครับ แต่ก็ ขอให้ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วไอ้ที่ผมคือคือที่ผมแนะนำ เป็นงาน เป็นเป็นบัสโซกับวีนอนหรือครีม ทำความสะอาดโลหะเนี่ย ผมเข้าใจว่าใช้ได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว แล้วก็ ด้านล่างนี่เป็นแบนนะ เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว แล้วก็เคยใช้ไง ผมก็คิดว่าจะจะปลอดภัยกับเพื่อนๆ ปลอดภัยกับลูกค้านะครับ ส่วนน้ำยาที่เป็นน้ำก็ใช้ได้ แต่ว่าก็จะมีความ มีความยากหน่อยนะครับ ต้องต้องระมัดระวังนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่น้ำยาที่เป็นน้ำก็คือเขาจะเข้าตามซอกได้หมดนะ วิธีใช้ก็มีคนเขา รีวิวการใช้ใน YouTube ก็มีอยู่เนาะ เข้าใจว่าเพื่อนๆก็คงจะได้เรียนรู้กันมาบ้างแล้วนะครับ อันนี้ช่างก็มาแนะนำรีวิวส่งงานด้วย รีวิวส่งงาน ลูกค้านะครับ ชิ้นนี้ส่งไปเชียงใหม่นะครับเนี่ย ชิ้นนี้ส่งไปเชียงใหม่ งานก่อนหน้านี้ ที่เป็นตลับนะครับ ที่เป็นตลับ แล้วก็ ด้านหลังเป็น ปีนักษัตริย์ เป็นพญานาคนะครับ ชิ้นนั้นส่งไปกทม ส่งไปกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็ติดตามสอบถามเกี่ยวกับงานได้ตลอดนะครับ ถามจนกว่าจะพอใจ ไม่ทำไม่ว่ากันนะครับ ต้องการที่ จะให้ เป็นที่ปรึกษาเป็น เป็นการให้แนวทางนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำกับผมนะ ทำกับช่างที่อยู่ใกล้ๆเพื่อนๆได้เลย ผมแค่จะทำคลิป แล้วก็เป็นที่ปรึกษาได้ หรือถ้าไม่มีใครก็ ติดต่อมาทาง ไลน์นะครับ ก็ถามได้ หรือต้องการจะทำงาน ก็ มีความเป็นไปได้นะครับ ก็ ก็ เป็นลูกค้ากันได้นะครับ ก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ